ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ หก กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนออารมณ์ยังไงเมื่องานนี้เดอะตุ๊กเปิดใจต้องตบกระบาลนักเตะแทบทุกคนหลุดจ่อๆยิงไม่เข้าซะอย่างนั้นโดยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยเปิดใจหลังเห็นฟอร์มทีมชาติไทยกับตาของตนเองในเกมที่ชนะทีมชาติฟิจิไป สามต่อศูนย์ ณ สนามกลีบบัวคิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศโดยงานนี้มันทะลุมาเป็นสิบลูกแล้วต้องตบกระบาลสักทีนะฮะกับทุกๆคนตบเพราะว่ามันยิงออกได้ยังไงมันต้องยิงได้เป็น เจ็ดถึงแปด ลูกแล้วเวลาดวลเดี่ยวจะจ่อเจอหน้าประตูแบบนี้ต้องมีแท็กติกดิมันไม่ใช่แค่แค่คนคนเดียวมันเป็นทุกคนเลยเห็นแล้วเกาหูจนหัวล้านหมดแล้วเนี่ยแดนหน้ายิงไม่ได้เรื่องสักคนเพราะเห็นมากับตาโดยธีรศักดิ์ก็มีปัญหาเรื่องความคมในการจบสกอร์กับทีมชาติแบบนี้โอกาสมาก็ต้องจบสกอร์ให้ลงไปเอเชียโอกาสแบบนี้ก็แทบจะไม่มีศูนย์หน้ามันต้องคมไม่ใช่ใช้โอกาสเปลืองแบบนี้ปรเมศก็ขาดความคมไปญี่ปุ่นไม่ได้เล่นทำให้ขาดความมั่นใจเจริญศักดิ์สี่ลูกที่พลาดต้องเข้าไปสักสามลูกสิแม้จะเล่นฉีกขวาก็ตามทีมันมีวิธีการอยู่เช่นยิงยัดเสาแรกไงโยกหลอกแล้วก็ยิงลอดขาประตูยิงเสาสองหรือเปิดให้เพื่อนมันอยู่ที่ความแม่นยำในการซ้อมไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับน้องๆเรื่องขาดความมั่นใจทะลุไปแบบนั้นมันต้องได้แล้วนะถ้าจะไประดับเอเชียมันต้องยิงได้พอแบบนี้มันก็กลายเป็นเกรดธรรมดาไปแล้วไอ้น้องเป็นว่างานนี้ก็เป็นคำคมจากคณะของผู้เชี่ยวชาญนะฮะเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนที่ได้กล่าวไว้ขอตบกระบาลสักทีก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยุคอิชิอิกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้คณะคำยกได้เปิดเผยก่อนเกมที่ไทย ยู ยี่สิบสาม ปีจะปะทะกับเลบานอนในค่ำคืนนี้โดยการนี้คณะคำยกกองกลางจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้เปิดเผยความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อนที่จะลงดวลกับเลบานอนศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่สองในค่ำคืนนี้โดย ซี โฟร์ ได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ผมก็พร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในเรื่องของสภาพร่างกายผมคิดว่าเกมแรกก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ช่วยกันเก็บสามแต้มได้เรียกความมั่นใจกลับมาได้เป็นเรื่องที่ดีในเกมต่อไปความกระหายตอนนี้เป็นเพื่อนอที่เห็นเพื่อนเล่นนัดแรกกันแล้วเราเองก็อยากจะลงเล่นอยู่แล้วนัดต่อไปถ้าได้โอกาสก็จะลงไปทำเต็มที่เกมนี้ก็ต้องชนะอย่างเดียวเพื่อจะเป็นแชมป์กลุ่มวันนี้ถ้าใครว่างก็มาเชียร์พวกผมกันนะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมในครั้งนี้กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน ซี โฟร์ ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับเลบานอนชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน ยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่สอง วันเสาร์ที่ หก กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เบนจามิน เดวิสนะครับเปิดเผยก่อนจะซ้อมกับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทย เตรียมที่จะลุยนัดชิงพบกับทางด้านของฝั่งอิรักในครั้งนี้ โดยเบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ได้เปิดเผยความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทย ก่อนที่จะลงฝึกซ้อมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมจะพบกับทางด้านของทีมชาติอิรักในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศในคืนวันพรุ่งนี้ โดยเบนจามินเกมแรกที่ถล่มฟิจินะฮะ สามต่อศูนย์ เจ้าตัวทั้งยิงทั้งจ่าย ลงเล่นเต็มเวลาเต็มเกม เปิดใจบอกว่าก่อนเดินเลยก็ต้องย้ำเตือนทุกคนว่าต้องมีสมาธิในเกมระหว่างเกมมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงในเรื่องของความเฉียบขาดในการทำประตูให้ดีขึ้น หวังว่าทุกคนจะลงไปทำหน้าที่เต็มที่ และก็คว้าแชมป์อีกหนึ่งสมัยให้จงได้นะครับ โดยก็ต้องยอมรับนะว่าอิรักเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริง แต่เราเองก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของตนเองในครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุด เอาชนะคู่ต่อสู้ ร่วมกับประสบการณ์ความสำเร็จในครั้งนี้ให้จงได้ เกมนี้เราต้องเล่นให้มีความสมดุล ระหว่างเกมรับและก็เกมรุก เราต้องพยายามจะเล่นโดยใช้จุดเด่นของทีมของเรา เพื่อที่จะโจมตีจุดเด่นจุดอ่อนของอิรักในครั้งนี้ให้จงได้ ผมก็จะพยายามผลักดันให้ตนเองเต็มที่ เพื่อที่จะให้ได้ลงเล่นในเกมเกมนี้ เมื่อได้มีโอกาสลงเล่นก็จะพยายามทำเต็มที่ เพื่อช่วยทีมในการคว้าชัยชนะในครั้งนี้มาให้จงได้ ผมเชื่อว่าความสามารถของผมของเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความเฉียบคมอยู่แล้ว เหลือเพียงแค่เราคว้าโอกาสในการหาจังหวะในการทำประตู และก็ทำประตูให้ได้เท่านั้น และก็มีความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้น ในการตัดสินใจช่วยจังหวะในการยิงประตูที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าเราต้องมีสมาธิในการเล่นร่วมกัน และก็มีความอดทนในการเล่นตามแท็กติก และก็รูปแบบของตนเอง และก็ความพยายามในการคว้าโอกาสในการเข้าทำเพื่อจะเปลี่ยนเป็นประตูในครั้งนี้ให้จงได้ ขอบคุณแฟนบอลเป็นอย่างมากครับที่มาเชียร์ที่สนาม และเจอกันที่แมตช์กับพนักของอิรักครับ ขอบคุณครับ เบนได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยพบกับศึกอิรักคิงคัพนะฮะ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าสนามกรีบบัว ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now นะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้เจ้าต้นเปิดเผยความพร้อม ซ้อมกับไทยรอดวลกับอิรักในศึกชิงดำคิงคัพในครั้งนี้ โดยกันนี้ธีรศักดิ์เผยพิมายศูนย์หน้าการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดเผยความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยก่อนจะลงฝึกซ้อมพร้อมกับเตรียมความพร้อมพบกับทางด้านของทีมชาติอิรักในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนวันพรุ่งนี้โดยเจ้าต้นเกมแรกที่ถล่มฟิจิไป สามต่อศูนย์ ยิงได้ หนึ่ง ประตูก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ หกสิบเจ็ด เผยก่อนจะเจอกับอิรักบอกว่าก่อนอื่นเลยก็รู้สึกดีใจครับที่พวกเราเองนั้นเก็บชัยชนะได้ได้เข้าชิงแต่ว่าโดยรวมแล้วแม้เราจะชนะแต่ก็ยังคงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักก็ต้องกลับไปทำการบ้านกันอีกเยอะครับส่วนผมเองทำประตูได้ก็ดีใจครับแต่คิดว่าควรทำได้มากกว่าหนึ่งลูกในครั้งนี้โดยการเจอกับอิรักเนี่ยเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับเราก็เคยเจอกับเขามาแล้วคิดว่าเราน่าจะป้องกันแชมป์ได้ครับส่วนเกมการเล่นกับอิรักเดี๋ยวโค้ชจะประชุมกับนักเตะอีกทีนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนผมคิดว่าน่าจะมันอย่างแน่นอนในครั้งนี้ส่วนของสภาพร่างกายของผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในลีกก็ต้องลงเล่นบ่อยขึ้นส่วนจังหวะจบสกอร์กันเยอะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ประตูนั้นผมคิดว่าเป็นจังหวะของแต่ละคนอาจจะคิดเยอะหรือว่ากดดันครับทำให้ใช้โอกาสเปลืองได้ส่วนหน้าของฝั่งเป้าหมายในคิงคัพในครั้งนี้พวกเราเองนั้นก็จะทำให้เต็มที่และก็ป้องกันแชมป์ให้จงได้ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยพวกเราเองนั้นจะทำให้เต็มที่เพื่อป้องกันแชมป์ให้จงได้เจ้าต้นได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรักนะฮะในศึกคิงคัพในครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงอินโดนีเซียโชว์ฟอร์มหรูถล่มไต้หวันไป หกต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้ โดยงานนี้การแข่งขันในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษนะฮะในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาทีมชาติอินโดนีเซีย ลงสนามพบกับไต้หวันในศึกเกลาโลที่สนามเกลาโลบุงการาโนสเตเดียมประเทศอินโด โดยเกมนี้สองผู้เล่นจากบุรีรัมย์อย่างทางด้านของเซนแพนตินามาและก็เซนดี้บอลได้รับโอกาสในการลงสนามช่วยทีมด้วยผลการแข่งขันปรากฏว่าอินโดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมถล่มเอาชนะไต้หวันไปขาดลอย หกต่อศูนย์ ได้ หก ประตูจากเคอร์ดี้อามัดนาทีที่สี่และก็หมิงซูเชานาทีที่ยี่สิบสามมาร์คครอกนาทีที่สามสิบสามเรริอาโนเรนดอสนาทีที่สามสิบแปดรามาทันซานันตานาทีที่ห้าสิบแปดและก็แซนดี้วอลช์นาทีที่หกสิบสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติอินโดนีเซียช่วงเดือนกันยายนยังคงมีอีกหนึ่งนัดพบกับเลบานอนในวันที่ แปด กันยายนที่สนามกิโลลาบุงการาโนสเตเดียมโอ้โหเป็นว่างานนี้อ่าอินโดนะฮะไม่ธรรมดาจริงถือว่าฝีไม้ลายมือในการที่เขา ดึงนักเตะลูกครึ่งเนี่ยเข้าสู่ทีมนั้นประสบผลสำเร็จอย่างมากเลยก็ว่าได้อีกหน่อยคงจะขึ้นอันดับท็อปหนึ่งร้อยอย่างแน่นอนนะและนี่ก็เป็น ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ